เฮ้ย
ผมไม่มีครับ
นึกว่า นึกว่าระดับพี่ไม้ต้องไอรอนฟิสซะอีกนะเนี่ย
อันนี้
เฮ้ยตัวเนี้ย ก๊อตเลยเนี่ยหลังจากที่ดูมา หลังจากที่เล่นมาอันไทยหัวใจแครี่ก็ เนี่ยไม่เป็น
เดี๋ยวโลโก้เดียวกันหมดเลยเหมือนกันหมดเลยเลย
ฟ้าออแครี่นี่ ซับยังไม่มีเลย
カモフラージュなんて必要ない。
ไอรอนฟิตก็สู้บาลอดไม่ได้นะ
むしろ俺の姿に震え上がらせてやる。
ฝั่งนั้นไม่รู้มีใครบ้าง
攻撃開始まであとさんじゅうびょう。準備して。
มันคือ Tracer ที่เก่งกว่าเทเซอร์ครับตอนนั้น
有名なポップスターらしいな。
<laughs>
มันคือเลเซอร์ที่เก่งกว่า
คือเทเซอร์ เทเซอร์มัน dash ได้สามทีใช่ไหมแต่อันนี้มัน dash แล้วรีกระสุน ยิงหมดแม็กเสร็จแดชแล้วรีกระสุน
俺はクラシックロック派なんだが。あなあ、
เราก็ชอบนะ
ยิงกระสุนเสร็จอันคิว
知ってるか？
อี ต่อเสร็จแล้วก็ dash อีกทียิงต่อ
バトル開始までご、よん、
ดี วี เอส แม่งสูงจัด
さん、に、いち。ミッションエリアを占領するだけだよ。
เพราะว่าตัวที่ไวที่สุดนะ
いい？
壁を通り抜けられる
リチャーズとスタークは自分が何でも知ってると思ってるが、人間の思惑など
見つけた。
เนิร์ฟเนิร์ฟใช่ไหม
神の前では子供の戯れさ。
โด
歓迎しに来たわけではないだろうな。
เหี้ยทีมไม่มีซิล
เฮ้ยเวนอมเอ้ยกัปตันกัปตันมา
อเมริการอบตัวแล้ว
โรเจอร์มา
เลือกยังไงชนะวะทีมไม่มีฮิว
อืม
アンクを排除した。
แต่รอเลือดรีกัน
ミッションエリアを今すぐ占領しましょう。
เฮ้ยใครฮิววะ เอกฮิวได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่เราเราไม่ได้ฮิว
แล้วใครฮิวกูวะ
私とキャプテンの仲を引き裂こうとしている。うまくいくと思ってたぜ。
เอ๊ะโดนไม่โดนวะเนี่ย
พาไปรีดิ
ミッションエリアを奪ったわ。
อืม จะหนีรอดอยู่แล้วแต่มันโดน
อืม มีปัญหาอะไรกับไซล็อกคน โดนตลอดเลย
โอ้ย
อะไรอะไรก็โดนไซล็อก
อันนี้มีแบล็คแพนเทอร์แล้วไง
立て我が拳よ。
彼らのチームが半分を超えたわ。
เหี้ยไม่มีฮิว
ไม่มีฮิว
เรายังเล่นฮิลไม่ถนัดเลยอะ
あいつのリスに何があったんだ。
Black Panther อีกแล้ว
力を差し出す。
ไม่ต้องไปไหนพอดีวิ่งมาก็เจอ Black Panther
ที่มันมีกัปตันอเมริกา
後ろにいるぞ。
นี่ไงใครใครเล่นเจฟอ่ะ
立て我が拳よ。
ここを制圧しよう。
มันกันกระสุนกูได้
彼らがもうすぐ手に入れるわ。
ไม่กันความลึกอะ
パルスチャージ発射。
私たちは無敵よ。
いるみんな気をつけてくれよ。
蝶の舞を食らえ。
อืม
あいつのリスに何があって力を差し出すのだ。
勝者が決まるまで戦い続けて。
แป๊บๆก็ตายมาแล้วโดน Black Panther
立て我が拳よ。
มีคนถึงก็แบบออกจากเกมไงตัดเน็ตตัวเองไง
俺はコンスの拳、夜の旅人の守護者だ。
ดึงปลั๊กเน็ตแม่งไม่ไหวแล้วกู
แล้วฝั่งแล้วฝั่งเราด้วย
เนี่ยฝั่งแม่งมีสองแทงกันหนึ่งฮิวอะเราออแครี่
攻撃開始まであとさんじゅうびょう。
แทงเราก็เล่นไม่ค่อยจะเป็น
準備して。
冷たい月のように闇を切り裂く。
แทงแม่งกากอะเกมนะเอาจริงๆแทงไม่เก่งเก่งที่ฮิวตัวตัวฮิวมันฮิวแรงอะ
มันหิวแป๊บเดียวมันก็ขึ้นเกือบเต็มแล้วนะ
誰がアライグマだ。
ฮิวหน่อยเดี๋ยวแม่งขึ้นเต็มหลอด
次のモデルに取り入れてみる。
แทงแม่งไม่ได้ถึกเลยนะเกม
冷たい月の
อืม
バトル開始までご、よん、さん、に、
冷たい。
いち。
誰が
ミッションエリアを占領するだけだよ。
言ってみろ。この俺が解決できない問題なんてねえよ。ここからは長い長い道のりだな。歓迎しに来たわ。私のアーマーが敵を
いい？
อ่ะสุดากลับมาแล้วเหรอ
ロックオンしている。見ろ、行方不明。全部クイルのせいだ。これで自由に動けるようになるぞ。はあ、俺はいつだってチーム戦が得意だ。はあ、だいぶ良くなった。
だいぶ良くなった。
เฮ้ยกัปตันมา
ミッションエリアを今すぐ占領しましょう。
超人の狩り。世界を相手にドラゴンは解き放たれた。俺は
โอ้
ワカンダに。
อารมณ์แบบคนเล่นล้วงนี่แบบเหมือนไม่ต้องสนใจอะไรมากวิ่งเข้าไปเลย
อืม
彼らがミッションエリアを奪ったわ。
เราก็เปลี่ยนไปเรื่อย
君の力になろう。
アベンジャーズであることは俺の人生で一番素晴らしいことさ。
เฮ้ยกัปตันอเมริกามาว่ะ ชนะละ
อืมโดนลุม
穴を開けてやる。戻ってくるって分かってたろ。
マナーの方が状況をよりよくできる。
I need healing <laughs> เกมนี้มันรีเลือดกี่วิมันรีช้ากว่าโอเวอร์
あれって俺の矢だよな。やっと目覚めたかじいさん。
僕の番だ。
อืม
木と戦うのはやっぱ変だな。
ล็อกเก็ต
お前がこれを引き起こしたんだからな。
彼らのチームが半分を超えたわ。コントロールを奪ったわ。
เออ
この戦いにこそ勝利したが、戦争はまだまだ終わらない。
โอ้ย แพนด้า
紫のことはもうバカにできないだろ
ダブルキルよ。
เออ
う。元気になった。
<chuckles> ปางตายกัน
ไม่มีคนฮิว
ไม่โดนไอ้เหี้ยปางตายกันหมดเลย
มันไม่ฮิวมันไม่รีเลือดให้เราเลยนี่หว่าต้องไปเก็บเลือดเอาเอง
มันรีหรือไม่รีมันก็ไม่รู้อะแต่มันช้ามากอะ
ไม่รีเนี่ยเรายืนอยู่ตั้งนานแล้วไม่เห็นรีเลยประเด็นคือเลือดอยู่ตรงไหนก่อนคือจริงๆตอนใกล้ตายมันน่าจะไฮไลท์นะว่าแบบว่าเออมีเลือดอยู่ตรงนี้นะ
ไม่รีเลยใช่ปะ โอ้กับตามอเมริกาไอ้เหี้ย
อุ้ย
ミッションエリアの半分以上を占領したわ。そのまま
俺から逃れることはできないぞ。
正真正銘のパワー全開だ。
โดนยึดที่แล้วอะ
共に勝利のために。
กัปตันอเมริกามันบล็อกโลกกูได้ไอ้เหี้ยจะ
倒れていろ。
อืม
บล็อกโลก
ยิงไม่โดนเลย
邪魔を見ろ、負け犬
อืม
<laughs> แม่งกรูดมัน
め。
เฮ้ย
ต้นไม้บังวิถีวิสัยทัศน์ของเรา
ฮอกอายต้องแม่นไหมเหรอ
チームにもう一点。
กรูดมันบังอ่ะเนี่ยยิงไปแล้วหนึ่งกระดอก
เฮ้ยไอ้ฮักนี่มันฮิวได้เหรอหรือว่าไง
このエリアはもうすぐあなたたちのものよ。
ครับเหมือนมันมีเบ่งแล้วมันมีให้เพื่อนไม่รู้มันใช่ฮิวหรือเปล่าเหมือนเป็นเกาะ
อ๋อหรือว่า มันมันเป็นโล่โล่
僕の番だ。
โหแต่กว่าจะแปลงร่างเป็นฮักได้โคตรนานอ่ะ
แม่งคล้ายๆดีวา
อืมแต่ดีว่าไวกว่านะ
เอ้ย
ดีว่าเราว่าไวกว่านะ
กัปตันอเมริกา
勝者が決まるまで戦い続けて。
まだ支援が残っている。あのうさんくさい様子は遠くから見えていたよ。
เอาเราจะได้แล้วเหรอนิดเดียวใช่ปะ
โอ้แค่เปลี่ยนเป็นแท้งชีวิตก็ดีขึ้น
<chuckles> แหมทั้งสองแต่ไม่มีฮิว <chuckles>
เออต้องยื้อตัวเองไว้
ใช้ชีวิตรอดให้กันเอาเองครับ
俺は外さない。ミスなんて絶対にしない。
โอเคตั้งค่า
ขนาดโลไม่ครบยังชนะได้ครับ <chuckles>
การตั้งค่า
อืม มันอยู่ที่คนบังคับมันไม่อยู่ที่โล
อยู่ที่หลังเมาส์และคีย์บอร์ดเนี่ย
<laughs>
อืมมันอยู่ที่คนหลังหลังเล่นเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ย
攻撃開始まであとさんじゅうびょう。準備して。
ไอ้เหี้ยแทงเลือดปิ่มกันทุกคนวิ่งหายา
作戦開始だ。
อืมก็เลยอยาก
ยืน
私の指示に従ってもらう。
จะแบบว่าตอนที่แบบว่าเออ
異議はあるか。
ตอนเลือดเหลือน้อยอะไฮไลท์ยาให้หน่อยขี้เกียจจำไง
ああ、指示を聞く部分に反対だ。
กูยืนบวกเม็ดยา
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
<chuckles> เม็ดยา
まだそのような
อ๋อ
เหลือครึ่งของกูแล้ว
反逆心を持っている。
แทงสามตัวเลยเหรอ carry สองสามตัว
素晴らしいことだ。
อย่างละครึ่งไม่มีฮิวอีกแล้ว
バトル開始まで
มึงแค่เปลี่ยนเป็นฮิวตัวหนึ่งชีวิตมึงก็ดีขึ้นแล้วไอ้เหี้ย <chuckles>
ご、よん、さん、に、いち。ミッションエリアを占領するだけだよ。
เดี๋ยวดูรูปเกมก่อนถ้าถ้าเราตายเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้
いい？
何が正しく
ไปกลัวเนี่ยเข้าปะทะ
何が間違いかは皆知っている。しかし世の中は誰もが正しいことだけをするわけではない。
屠殺される子羊のよう
僕の番だ。
หลังเหรอโอ้ย
ミッションエリアを今すぐ占領しましょう。
มันก็ยังอุตส่าห์เดินมาหาเจออีกนะแบทแพนเทอร์
หยุดผ่าน
ミッションエリアはあなたのものよ。
まだ支援が残っている。
อ่ะ
เอ้า
あちこちから拍手で祝われているな。大騒ぎだ。
อ่ะ
Assemble
ช่วยด้วยบนบัคคอนเทอร์ไล่ฆ่า
เพื่อนไปไหนหมด
เพิ่งเพิ่งเกิดมากันเอาเดินสิจ๊ะ
チームにもう一点。穴を開けてやる。
ขอวิ่งหาเลยก่อนนะ
ミッションエリアの半分以上を占領したわ。
แบล็คแพนเทอร์มีเครื่องของแล้วนะไม่ได้ดูหนังมันไอ้เหี้ย
そのまま進んで。
ขวา
เลยไม่รู้ ability
ไม่มีไม่มีไม่มี
เมื่อกี้มันเหมือนเครื่องอะไรไม่รู้
เอ้ยทำไมปิงขึ้น
全力でここを攻撃する。ここを見張ってくれ。絶対に負けない。
แม่งเอ้ยทีม
มีคนอยู่หลังเรานะ
มีไบเพนเทอร์
บ้านเรา
俺たちは飢えている。
私たちは無敵よ。
ソニックブーム。
このエリアはもうすぐあなた
ก็โดนลุม
ไม่มีที่จะวิ่งไปไหนเลย
ไปด้วยอเมริกา
支援が残っている。
มีคนอยู่ขวามันยิงเรา
コントロールを失ったわね。コントロールを奪ったわ。勝者が決まるまで戦い続けて。
เอ้าไอ้เหี้ยตรงนี้หล่น
俺から逃れることはできないぞ。
僕の番だ。
冥界の降臨だ。
よし、
コントロールを失ったわね。
また一人片付けたぜ。
ちょっと出しゃばりすぎたか。
コントロールを奪った
これが俺の一番得意なことだ。
勝者が決まるまで戦い続けて。
เฮ้ย
นะ ไม่มีฮิว แต่วิ่งวิ่งหาเลือดแบบ
วิ่งหาเลือด
またまた素晴らしい勝利よ。大勝利。
กันนะซะงั้น แบกกันอยู่สองคน
มันมีแค่กัปตันอเมริกานะ ที่มันกวนตีน
อืม